สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าพบพ้อกับบ่าวหมี ในวันที่ลมหนาวพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ อากาศหนาวพี่น้องทั้งหนาวทั้งลม โพดโพว่าหนาวพี่น้องจ๋า มันหนาวมันหนาวช่วงเดือนเมษา หนาวคักหนาวแน่แต่ว่ามื้อนี้มีแสงแดดเนาะมื้อวานนี่ บ่เห็นว่าแสงแดดมืดฟ้ามืดฝนอยู่คือฝนสิตก แต่มื้อนี้ก็อากาศแบบสบายสบาย ทั้งหนาวทั้งแดดพร้อม บรรยากาศกำลังอบอุ่น บ่าวหมีกำลังสิขึ้นเถียงฝั่งนั่นพี่น้องจ๋า สังเกตเบิ่งทงไฮ่ทงนา น้ำยังเต็มไฮ่เต็มคันอยู่ เห็นบ่ คิดฮอดบรรยากาศยามไฮ่ยามนาพี่น้อง บรรยากาศดีดี หญ้าก็เริ่มโป่งแล้ว สิสิขึ้นเถียงฝั่งนั่น อ่ายายรวยเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดหัวปลูกมักถั่วมักแตง สังเกตเบิ่งพุ่น น้ำยังเต็มผายเต็มให้นาอยู่ ปีนี้น่ะคือสิบ่แห้งแล้งเนาะ ปกติเดือนมีนาเมษานี่คือจะร้อนสุดแห้งแล้งสุดแต่ว่าปีนี้ บรรยากาศดี อากาศหนาวอีกแล้วเริ่มเป็นหวัดเป็นไออีกแล้ว หน้าเบ้าหมีจากฝั่งนั่นจนฮอดฝั่งนี่พี่น้องจ๋า แต่ว่าปีนี้ ดีแต่มีหลายคน เฮ็ดนาซอยกัน หญ้าเริ่มเขียว พากันมาปลูกอ่าพากันมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน ป๊าดคือได้ยินเสียงจักจั่นฮ้องหลายแท้มื้อนี้ เนาะบ่ได้มาติดจักจั่น แม่น้องเมยยายรวย แล้วก็ยายบุญเอายายบุญคือไปนั่งเฝ้าอยู่พุ่น บ่มีเสียมบ่ อีข้าวหอมแม่งไปไหนวันนี้ฮะ สลอยยังพันออกมา ป้าโถ เสียงจักจั่นคือหลายทั้งหมดนี่ เนาะมันหนาวมาหลายมื้อฝนตกกันเด้มันบ่ค่อยได้ฮ้อง แต่ว่ามันนี่มีแดดแล้วมันฮ้อง อันนี้จะเป็นเถียงหลังเก่าคอกงัวเก่าเนาะแต่ละปี ปีนี้เลยลื้อ ปวกขึ้นแล้วก็เลยลื้อ เออ แต่ว่าสิเฮ็ดคอกอันงัวใหม่อยู่สิไปเฮ็ดอ่าอยู่หั่นแหละเพราะตรงนั้นนะมันสูงเนาะ เวลาฝนตกมันสิบ่ได้หึมน้ำ เลยว่าสิพากันมาเฮ็ดสวนปลูกหมักถั่วหมักแตงเพราะว่าฝนตกแต่หัวปี ตกกล้าก็สิได้กินหมากพอดีหมักถั่วหมักแตงเนาะ ปกตินะ ฝนตกช่วงเดือนหกก็สิพากันมาปลูกพุ่น กว่าสิได้กินอีกทีก็ ดำนา ปลูกแต่หัวปีก็สิได้กินแต่หัวปี พากันนั่นมาขุดหัวพี่น้อง มาปลูกใส่ตารางเถียงเก่าคอกงัวเก่ามันสิงามเด้อพี่น้องปลูกสามปีสี่ปียังบ่จืด เพราะว่าอันคอกงัวตรงนี้นะมัน ว่าเป็นสิบกว่าปีแล้วบ่ฮะ เนาะ ตั้งแต่บ่มีว่าทันลงกรุงเทพ เนี่ย ดินแบบนี้มันเป็นมีแต่ดินขี้งัว มันเลยงาม สิพากันฟังลักหัวลักหัวกับลักไม้เก่า
สวัสดีพี่น้องก้นกับบังหิน
ยายรวย <laughs> ขุดประคุดบักหินกว่าสิได้
<laughs> นี่นะ นักกีฬาเลยสามคุมนี่คุมสี่ยังบ่ถึงคุมนี่
โอ้ย เมื่อนี้อันที่ขุดขึ้นมาแต่บักขี้หิน มันเลยขุดยากในจักหน่อย
หินก็รอเฮ้ย
มักหินมันขุดยาก เศษหัวอ้อมแล้วก็สิปลูกมักถั่วมักแตง แต่ว่าถ้าฝนบ่ตกมันก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเรามีก๊อกน้ำอยู่แล้วนี่นี่ ก๊อกน้ำ แต่ว่ามันก็ประมาณเดือนหน้าฝนมันก็เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะ เดือนห้าเดือนหก เพราะฉะนั้นก็ปลูกไว้ก็ ตกกล้าก็พอดีได้กิน
บ่เลิกบ่เล็กนั่งดอกมันคาหินพ่อ
สบายดีพี่น้อง <laughs> บ่เลิกบ่เล็กดอกว่าจะ มันไม่แย่นะ บ่เลิกบ่เล็กก็
สิปลูกมักแตงเนาะเป็นมักแตงไทยอะไรพี่น้อง เมื่อก่อนเนี่ยก็คอกงัวอยู่สวนนั่น ปลูกสามปีสี่ปียังงามปลูกโดยที่บ่ต้องใส่ใส่พุ่นใส่ปุ๋ยเพราะว่ามันงามอยู่แล้วมันเป็นคอกงัวขี้งัว
กล้วยจะน้ำ สิปลูกกล้วยจะน้ำได้ดิ
อย่ามาปลูกนะเดี๋ยวปีหน้ายังปลูก มันสิงามกัน ยายรวยว่าสิมาปลูกกล้วยชะนำปลูกมักถั่วมักแตงนำมันสิ งามกันโพดเนาะ อืม บ่ปลูกมักถั่วแล้วเฮ็ดเป็นคู่ๆน้อยๆน่ะก็ได้เนาะ คือเฮ็ดคือเก่าหั่นเด้ ย่านยามฝนแล้วยามมันหึมอ่ะ
บ่ฮะมันสูงละ
อืม หึ่มหลายคนตรงแฮงไอ้ท่านพูดทำมาปลูกพริกมันยังหึ่มตายเบิด
เออเห็ดคู่คือหม่องเก้าหั่นเด้ สวนน่ะก็ยังอันเห็ดคู่ เห็ดคู่คู่คู่ไปแล้วก็ปลูกกันเด้ บัดยามฝนอีหลีแล้วมันสิ มันสิเหิมแล้วยามมันตาย ปลูกแต่หัวปีนะคันปลูกขายนะปลูกแต่หัวปีพี่น้องถ้าปลูกช่วงอันยามฝนอีหลีแหละผู้ใดก็ปลูกกันแล้วมันสิบ่ได้ขาย ถ้าปลูกแต่หัวปีนะเฮาสิได้อ่าขายก่อนกินก่อนจังซี่นะ ถ้าขายก็เป็นราคาพร้อม ดินมักเห็น อายายบุญบ่มีเสียมบ่ ป๊าดคือได้ยินเสียงจักจั่นหลายแท้ เขตแดนนาบ่มีนะมันสุดตรงที่อ่าต้นยูคาเลยพี่น้อง ปลูกต้นยูคา ล้อมแดนไว้นี่ นี่ ตรงนี้ก็เขตเขตนาเขาเจ้าไปฝั่งนั้น
ทางนี้ก็เห็นประธานเนาะมีบ่เห็นอยู่เด้อบัดนี้ นี่ที่กัดแม่มันเล็กนี่ ต้นเล็กมันก็มีแค่
พวกฝนตกดีตลอดก็เลยอยากพากันมาปลูกมักถั่วมักแตงไว้
ใส่เสื้อเอาโคตรบ่ นี่นะ มันหอมๆในเพื่อคนออก ถ้าไว้บางเห็นโอ้ยคนมันสิจะไปเอาแล้ว
ก้นก็ยากมักหินหลายโพดโพ
เนี่ยลูกประทับลูกมันเห็น
ป๊าดจักจั่นหลายหรือป่าเนี่ย
มันเริ่มแก่แล้วเริ่มก้อนกันไหนขึ้นแบบนี้ห้องเป็นหมอง เออ ก็จะมันไข่แหละ ตัวแม่นะ
เคยกินบ่พี่น้องจักจั่น เอามาคั่วหรือว่ามาตำ น้ำพริกหรือว่าตำดิบก็ได้กินดิบก็ได้หรือห่อผักกระโดนแล้วก็ คุยน้ำพริกแซ่บ เนาะมันสิออกมันๆนั่นล่ะ อันนี้เถียงเก่า ตั้งแต่สิบกว่าปียี่สิบปีแล้วแหละเถียงหลังนี่เมื่อก่อนก็ขึ้นพากันขึ้นมาอยู่พี่เนาะตั้งแต่อ้ายอยู่อ่าอ้ายใหญ่ลงกรุงเทพก็พากันไปอยู่เถียงเพิ่นบ่เถียงเพิ่นน่ะมีคนอยู่ก็เลยพากันลงไปอยู่พุ่นเบิดอีกอย่างก็มันมีไฟเข้าพร้อมมันน่ะอยู่พี่วันนี้มีไฟก็เลย ลงไปอยู่พุ่นเลย แต่มีแต่เอางัวผูกไว้ฝั่งนี้ยามนายามนาพอมันเลี้ยงอยู่ทั้งนี้
พอฟังนี่มันกว้างพี่น้องเดินมันกว้าง
มันมีป่ากว้างเดินกว้างเลี้ยงงัวก็เลยยามนาก็สิมาผูกงัวไว้แล้วก็ลงไปนอนพุ่นตื่นมากอ่ะมาปล่อยงัวเลี้ยง เนาะเลี้ยงฝั่งนี้ แต่ปีนี้ก็เศษคอกงัวใหม่อีก เนี่ยมันมีกอกน้ำพร้อมเนาะมีต้นมะม่วงหมากยังแต่ว่าปีนี้มะม่วงบ่บ่เป็นหลาย ปีที่แล้วเป็นเบิดต้นแถวนี้ก็เป็นเบิดสุต้น แต่ว่าปีนี้น่ะเป็นต้นนี้
เออมาฟังมาเป็นสิ่งนี้เลย
แต่ต้นนั่นก็เป็น เป็นก็บ่หลายเนาะ อันนี้เอาเป็นสองสอง สองรอบพี่น้องเห็นบ่ อันนี้เป็นหมากแล้วผัดกลับมาเป็นดอกอีกฝั่งหนึ่ง สรุปแล้วเป็นสองรอบเนาะอันหมากอยู่เทิงพุ่นอ่ะ อันนี้มันกลับมาเป็นดอกอีกมันเป็นหมากอีกรอบหนึ่งเนี่ย สรุปมันเป็นสองรอบ นี่ เป็นดอกพร้อม เป็นอยู่ต้นเดียว ต้นนั้นก็เป็นอยู่ง่าเดียว อันนี้จะเป็นอ่า ต้นมะข้อ ตัวเห็นดอกดกดกหัดบูรูว่า มันจะเป็นหมากดกบ่ปีนี้ ยามตกกาก็สิขึ้นมาตกฝั่งนี้นำเนาะ สิมาตกอยู่พี่สามสี่ตาเพราะว่า ขี้ข้านอัน โลกตะพุ่นมาอยู่หน้าฝั่งนั่นก็สิตกไก่พุ่นแน่อยู่พี่แน่ เวลาดำก็มาลกอยู่พี่สบายบ่ต้องค้นก้า แล้วก็สิพากันมาเฮ็ดคอกงัวอยู่ตรงนี้เนาะเพราะตรงนี้มันเป็นดินสูง อ่าเป็นที่เถียงเก่าตะกี้ก็เคยปลูกเถียงอยู่นี่แหละ สิมาเฮ็ดคอกงัวอยู่ตรงนี้ ย้ายหม่อง ตรงนั้นก็สิ ปลูก มักถั่วมักแตง เดินมันกว้างอยู่ฝั่งนี้มันเหมาะกับการเลี้ยงงัว ที่ตรงข้ามนี่เขาเจ้าก็อยากขายพี่น้อง มันลงไปพูนแหละลงไปปูนหอดพูน เนาะที่ติดกันนะเขาเจ้าอยากขายอยากขายมาหลายปีแล้วปีนี้อามาลาเพิ่นก็มาส่วนบ่หมีมือก่อนเพิ่นว่า อันส่วนบ่หมีซื้อเอ้ยบ่มีอ่ะบ่มีเงินซื้อดอก เพราะเป็นหนี้ค่ารถอยู่ แถมยังสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สิมุงหลังคาใหม่สิ เฮ็ดหม่องจอดรถหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เลยอันบ่มีเงินซื้อเอาดอกว่า โอ้ยกลัวสิแล้วนี่ก็ ขุดอยู่เบิดมือดินก็ดินบักหิน
แน่ พูดตัวสิได้
ขุดแล้วก็ สิหาตัดไม้แถวนั้นแหละมาเฮ็ดหัวเนาะ หัวปลูก มักถั่วมักแตง
เนี่ยหัวเก่า
ซ้ำสิงาม
รักหัวเก่า
แต่ยามนาก็บ่ได้เป็นตาย้านนี่พี่น้องเถียงแถวนี้เขาเจ้าก็สิออกมานอนนาเบิดสุเถียงแหละออกมานอนนาเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพู้นแหละ แล้วข้าวหรือว่าเกี่ยวข้าวแล้วเขาเจ้าย้ายมานอนบ้าน เนาะ แต่ยามนาก็ออกมานอนแถวนี้ก็บ่เป็นตาย้าน งัวควายเขาเจ้าก็ผูกเต็มอยู่แถวนี้ บ่มีส่วนอันขึ้นมาขุดหลายมื้อแล้วเมื่อวานนี่พัด เอ่อ บ่แดดบ่พากันขึ้นมาขุดได้ เมื่อวานนี่อากาศหนาวกว่านี้เนาะแล้วก็บ่มีแดดพร้อมมื้อนี้ก็มีแดดอยู่แต่ว่าอากาศเย็นๆแต่ว่าบ่หนาวเท่าเมื่อวานเมื่อวานนี่โพดโพว่าลมแรง ซ้ำกับลมพายุอรดเศษหัวอ้อมปลูกผัก ปลูกมะถั่วมะแตงอันนี้สวนเก่าเมื่อก่อนก็ผูกงัวอยู่นี่ปลูกมะถั่วมะแตงงามงามได้ยินเสียงจักจั่นบ่พี่น้องแต่ว่าฟังนี่ปลูกมะกล้วยใส่งัวเข้างัวเข้าสวนมันดึงต้นกล้วยเบิดโอ้ยมะกล้วยก็ไม่แห่นกินมึงแน่พี่น้องงัวมันไม่แห่นกินมะกล้วยเบิดแล้วต้นกล้วยก็บ่ได้ย่างเครือกล้วยก็บ่ได้ย่างมันไม่แห่นกินหมากมันเบิดปีที่แล้วมะม่วงเป็นเบิดซุต้นเนาะเป็นดกดกแต่ละต้นแต่ว่าปีนี้อะมะม่วงบ่ค่อยเป็นอันนี้สองต้นอันนี้จะเป็นก๊อกน้ำเก่าพี่น้องแต่มันก็ยังใช้ได้เนาะแบบโยกเอาน้ำแห้งๆในฝั่งนี่นะเออน้ำบ่ค่อยลงปกติอันบางหม่องนะถ้าเฮาบ่ใช้งานแล้วน้ำมันสิลงแต่ว่าปีนี้น้ำมันยังแห้งอยู่นี่แหละก็สิอาศัยอันน้ำฝั่งนี่เวลาฝนบ่ตกก็ปลูกมะถั่วมะแตงเฮาก็สิมาโฮด
แค่พันดอกยังมานั่นไว้ที่บอกกี่โมงจะเขาโมงมันมามันบอกไว้เอาสังกะสีเก่ามามุงไว้มันดอก
น้ำหนองสาก็หลายอยู่เนาะเวลาตกกาก็สิเวลาบ่มีน้ำก็สิสูบน้ำจากหนองสาลงมีมีน้ำหนองสาสามที่พี่น้องอยู่ฝั่งนั่นแล้วก็หางนาฝั่งนี่แล้วก็อยู่ตรงกลางเนาะตรงกลางพุ่นสะดวกสบายเวลาใส่น้ำบ่มีสั่งให้เขาเจ้าขุดอ่าสองปีที่แล้ว ต้นข้อแต่ว่าเป็นดอกดกเลยพี่น้องจ๋าแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหมากบ่เนี่ยดอกมัน หมากม่วงก็เป็นอยู่ง่าเดียว หน่อไม้ก็ปลูกไว้หลายก่ออยู่ เมื่อก่อนน่ะหลายก่อฟังลุ่มอ่ะ แต่ยามหน้าน่ะบ่อึดหน่อไม้กิน อยู่อยู่แจ่พุ่นก็มีปลูกหน่อไม้ ทั้งหน่อไม้ไผ่ป่าหน่อไม้บง พี่น้องจ๋ามาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้วสบายดี
โอ้สบายดี แล้วไปตามติดตามต่อไปพี่น้อง